สถานที่ท่องเที่ยว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่หนูสนใจค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่หนูสนใจคือ หินสามวาฬ อยู่จังหวัดบึงกาฬ หินสามวาฬ มีหินสามก้อน มีอายุนานมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ล้านปี หรือคนแถวๆนั้นเขาจะเรียกว่า หินพ่อแม่ลูก ที่ต้องเรียกว่าหินพ่อแม่ลูก เพราะว่าจะมีหินที่ยาวที่สุด และ สั้นที่สุด และกลาง เขาก็เลยเรียกว่าหินพ่อแม่ลูกค่ะ หินพ่อจะอยู่ทางซ้าย หินลูกจะอยู่ตรงกลาง หินแม่จะอยู่ทางขวา ขอบคุณค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูแลนคา อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ในเขต สี่ อำเภอ คือ อำเภอเมือง บ้านไขว้ หนองบัวแดง และเกษตรสมบูรณ์ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นภูเขาสลับซับซ้อน สภาพป่ามี ทั้งป่าทึบและป่าโปร่ง เป็นต้นน้ำลำธารของลำห้วยที่ไหลลงสู่แม่น้ำชี มีจุดเด่นทางธรรมชาติหลากหลายทั้งหน้าผา สันเขา ลานหินและก้อนหินรูปร่างแปลกๆ รวมทั้งพืชพรรณที่น่าสนใจ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง เป็นพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาแห่งหนึ่ง โดยเน้นการเน้นที่การจัดแสดงเรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์ สังกัดกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ ปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้งในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นโดยมีรูปแบบของศิลปะเขมรโบราณ ที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่ง และความยิ่งใหญ่ของปราสาท เป็นปราสาทหินที่สร้างจากหินทราย เนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโครงสร้างทางธรณีเป็นหินทราย ขอบคุณค่ะ